จากสาวน้อยทาง Facebook ครับสามีถามมาเผื่อสาวน้อยแฟนเขา
ค่ะ
ภรรยาผมอายุเพียงแค่58 ปีเท่านั้นเองครับคุณหมอครับผม้
โอ ค่ะสาวน้อยนะคะ
น่ารักนะคุณสามี
ค่ะ
คือภรรยาของผมเนี่ยอายุ58 ปีนะครับหมดประจำเดือนไปได้10 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเพื่อนของภรรยาแนะนำให้กินยาคุม เพื่อที่ทำให้ผิวพรรณเนี่ยมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะครับจากการเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะภรรยาของผมเนี่ยเป็นคนผอมครับ
ค่ะ
พอเธอทานยาคุมเข้าไปได้7
อืม
วัน ก็เริ่มมีเลือดออกมาคล้ายๆกับประจำเดือนแต่ไม่มาก
อืม
พอมีเลือดออกก็ตกใจจึงเลิกกินยาคุม แต่นี่ผ่านมาสัปดาห์ที่ 3 แล้ว เลือดยังออกแบบกระปิดกระปรอยอยู่เลย ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เหตุการณ์นี้ผู้หญิงควรจะทำยังไงครับ จะเป็นอันตรายไหมภรรยาเป็นคนไม่ชอบไปหาหมอ ผมเนี่ยกลุ้มใจแทนมาก
ข้อที่1ก็คือเมื่อเราหมดประจำเดือนคำว่าหมดประจำเดือนนั้นนะคะก็คือไม่มีประจำเดือนมา12เดือน
ค่ะ
ครับ
นะคะถ้าหมดไป 2-3 เดือนมีเมนมานี่ยังไม่ถือว่าหมดนะคะและอยู่ในวัย
ไม่หมด
48 ถึง 51 หรือเกินกว่า 51 ถ้า
ค่ะ
ครับ
ไม่มีประจำเดือน1ปีไม่ต้องเจาะฮอร์โมนเลยค่ะวินิจฉัยได้เลยว่าเป็นวัยหมดประจำเดือนนะคะ
ครับ
เมื่อวัยหมดประจำเดือนต้องไม่มีประจำเดือนมานะคะนี่ไปซื้อยาคุมกำเนิดมารับประทานอันนี้เป็นความเข้าใจที่ค่อนข้างอันตรายนะคะเนื่องจากว่าการกินฮอร์โมนในช่วงวัยหมดประจำเดือนกินได้
ครับ ครับ
นะคะแต่ต้องรู้ว่าตัวเองมีข้อห้ามอย่างไรบ้าง
อืม
ดังนั้นการกินยาฮอร์โมนหลังจากหมดประจำเดือนต้องพบแพทย์
ค่ะ
ปรึกษา
ครับ
ข้อห้ามเยอะค่ะเช่นเป็นมะเร็งเต้านมหรือเคยเป็นมะเร็งเต้านมหรือพ่อแม่พี่น้องเป็นมะเร็งเต้านมนะคะหรือเรามีโรคหลอดเลือดอุดตัน
ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะเคยเป็นสมองตีบตันหัวใจตีบตันห้ามกิน
อืม
หรือว่าเป็นโรคหลอดเลือดอักเสบต่างๆ
ค่ะ
ตามตัวนะคะหรือเป็นเบาหวานความดันที่ control หรือควบคุมไม่ค่อยได้สรุปว่ามีข้อห้าม
ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือต้องระมัดระวังการเกิดมะเร็งโพรงมดลูก
ครับ
ดังนั้นซื้อยาคุมมาทานเองแล้วมีเลือดออกกระปริดกระปรอยอันนี้เรียกว่าภาษาทางการแพทย์เรียก postmenopausal bleeding คือเลือดออกหลังจากหมดประจำเดือน
หมดประจำเดือนค่ะ
ครับ
เป็นอาการที่ไม่ปกติต้องพบแพทย์ค่ะ
ครับ
แล้วเขาหยุดทานทันทีอย่างนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
คือเมื่อเลือดออกต้องหยุดแต่เลือดไม่หยุดอันนี้
ค่ะ
ครับ
แสดงมีปัญหาละทีนี้เกิดจากอะไรได้บ้าง
อา
ครับ
เลือดออกหลังจากหมดประจำเดือนนะคะอันที่หนึ่งก็คือเกิดจากฮอร์โมนที่ไปรับประทานนี่แหละ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นไรเป็นจากฮอร์โมน
ค่ะ
อันที่สองปัญหาคือ 10% เป็นมะเร็งโพรงมดลูก
ครับ
ถือว่าเยอะนะคะเพราะว่ามะเร็งโพรงมดลูกเนี่ยแสนคนของประชากรเนี่ยอาจจะมีไม่เกิน 10% ไม่เกิน10
ค่ะ
คน
ครับ
แต่ถ้ามีอาการเลือดออกผิวติเนี่ยเกิดได้ 10% 10 คนเป็น1คน
อืม
นะคะฉะนั้นถามว่าเกิดอะไรได้บ้างเกิดได้เยอะเลยค่ะหนึ่งเกิดจากมะเร็งเกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูกหนาเกิดจากมีเนื้องอกโพรงมดลูกเกิดจากการอักเสบนะคะสรุปว่าเมื่อไหร่ที่มีเลือดออกหลังจากหมดประจำเดือนไม่ว่าเพราะเกิดจากยาคุมกินก็ตามควรพบแพทย์ค่ะและถ้าเรามีการผิวติเช่นบอกว่าโหหมดประจำเดือนแล้วผอมแห้งแรงน้อย
อืม
ค่ะ
ครับ
พบแพทย์ค่ะนะคะส่วนการใช้ฮอร์โมนนั้นต้องมีข้อบ่งชี้และข้อห้าม
ครับ อืม
คือต้องระมัดระวังการรับประทานยาที่ซื้อเองหรือสมุนไพร ปัญหาคือเราฟังแต่คำโฆษณา
ครับ
ค่ะ
ด้านดีทั้งนั้น
อืม
แต่เราไม่รู้หรอกว่าตัวเราเนี่ยมีข้อห้ามหรือไม่
ค่ะ
ไม่แน่ใจปรึกษาแพทย์ค่ะ